เรายังมีแกนนำอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมาร่วมทักทายให้กำลังใจกันเมื่อช่วงเช้าเราพบกันครั้งหนึ่งแล้วแต่ในช่วงนี้เราก็ยังคงให้กำลังใจกันอยู่จนถึงเวลานี้นะครับใช่ใครอื่นไกลนะครับณเวลานี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจตุพร พรหมพันธุ์ครับพี่น้องครับ
พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เราต่าง เหนื่อยล้าแต่เป็นความเหนื่อยล้าที่มีความสุข เพราะพี่น้องได้เดินทางกันมาทั่วทั้งประเทศไทย ที่พี่น้อง ได้แสดงความรู้สึก และได้นำเสนอตลอดระยะเวลาทั้งวัน และณัฐวุฒิได้สรุปความนั้น ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องว่า เป็นสิ่งที่เราต้องการจะนัดหมายพี่น้อง ไม่ใช่นัดหมายแล้วก็ผ่านเลยไป แต่นัดหมาย ในภารกิจที่ประกาศลั่นกลองรบ แปลความกันว่า หลังจากนี้ เราจะเดินหน้าต่อสู้ไม่ยินยอมให้อำนาจที่อยุติธรรมมาทำร้ายหัวใจพี่น้องเราอีก ผมเรียนกับพี่น้องว่า มาตรการการขับเคลื่อนนั้น เราต่างมีบทเรียนมาครบถ้วน พี่น้องได้อธิบายความอย่างชัดเจน ว่าถ้าไปแบบไหนจะต้องเจอกับอะไร เราต่างมีความรู้สึกมีความเข้าใจ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์เกมขนาดนี้มีการ เร่งเกม ร่นระยะเวลา ในการสร้างสถานการณ์ ประมาณเวลา 5:30 วันนี้ เกิดระเบิดที่ใกล้เวทีที่ราชประสงค์ มีผู้บาดเจ็บ 21 ราย ผมเรียนกับพี่น้องว่า อย่าเพิ่งมีความรู้สึกใดๆเพื่อจะอธิบายว่า เหมือนเหตุการณ์ที่เขาสมิง จังหวัดตราด ทันทีที่มีเสียงระเบิดมา รุ่งเช้าผบ.หน่วยซิล พลตรีวินัยกล่อมอิน ได้ให้การสัมภาษณ์เลยว่า เป็นกองกำลังต่างชาติ ในทางการข่าว ของนายทหารแตงโมนั้น เขาระบุชัดเจนว่า ชุดที่ไปปฏิบัติการที่เขาสมิงจังหวัดตราดนั้น เป็นกองกำลังทราบควาย ถามว่า ปรากฏการณ์นี้เขาต้องการอะไร ตอบว่าเขาต้องการเร่งสถานการณ์ เมื่อคืนเกิดที่จังหวัดตราด วันนี้เกิดที่ราชประสงค์ ในขณะที่นปช.ประกาศลั่นกลองรบ เขากลัวเราจัดทัพได้ แล้วออกมาต่อสู้เคลื่อนพลเข้าไปยังกรุงเทพมหานคร สุเทพนั้น ปากกล้าขาสั่น เขามีความคาดหวังอย่างเดียวว่า ถ้าคนเสื้อแดงไปประทะ แล้วทหารจะมายึดอำนาจ สุเทพมีความหวังอยู่แค่นี้ การชุมนุมของสุเทพเวลานี้ ประชาชนครึ่งกาดครึ่งหนึ่ง เพราะมวลมหาประชาชนนั้น ได้หายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การทำหน้าที่ขององค์กรอิสระ อย่างปปช.เวลานี้ก็มีแรงต้านเป็นจำนวนมาก แน่นอนที่สุด ใช้ความอายุติธรรมจัดการยิ่งลักษณ์ชินวัตร และคณะ จะได้รับการต่อต้าน และจะไม่มีการยอมรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเร่งเกมสร้างความรุนแรง และก็พยายามให้ข่าว ว่ากองกำลังต่างชาติ ถ้ากองกำลังต่างชาติมันเข้ามาจริง คนที่ต้องถูกปลดคนแรกคือพลตรีวินัยกล่อมอินแหละครับที่รู้และจัดการไม่ได้ แต่ทั้งหมดนั้นมันเป็นขบวนการ ผมเรียนกับพี่น้องว่า พี่น้องที่กลับไปกันในวันนี้ พี่น้องจงกลับไปเพื่อเตรียมพร้อม เราลั่นกลองรบที่ไม่ได้นัดหมายกับท่านทั้งหลายในวันนี้ ว่าเราจะพบกันเมื่อไหร่ เพื่อให้เวลากับพี่น้องไปเตรียมการ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน ถ้าสถานการณ์เร็ว อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ อาจจะเป็นวันมะรืนหรือเป็นวันต่อๆไปหัวใจและการเตรียมพร้อมของพี่น้องจงพร้อมตลอดเวลา และให้พี่น้องรับรู้กันว่า เราต้องสู้ในเวลาที่เรายังไม่แพ้ ไม่ใช่แพ้แล้วไปประกาศสู้ตายตายสู้ตายทั้งที่ยังไม่แพ้นี่แหละครับพี่น้องเตือนหลาย เราก็คงจะได้แลเห็นแล้วว่า คู่ต่อสู้ของเรา เขาไม่ใช่มีวิสัยนักกีฬา เขาสู้โดยไม่มีกติกา ไม่มีรูปแบบ เป้าหมายคือการชนะอย่างเดียว เราเองถ้าขืนเนี่ยนะครับ ปฏิบัติตามกติกาทุกข้ออย่างไรก็ต้องแพ้เพราะกรรมการมันเข้าข้างไอ้พวกนอกกติกา เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า สิ่งที่พวกเราต้องการจะแลเห็น และรอวันเวลาที่ชัดเจน นั่นคือการเคลื่อนพลกันทั้งแผ่นดินกันอีกรอบหนึ่งมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร สมรภูมิอยู่ที่กรุงเทพมหานคร จุดแตกหักอยู่กันที่นั่น แต่คนเสื้อ จังหวะเวลาที่เหมาะ เราไม่จำเป็นจะต้องออกไปเพื่อยืดเยื้อยาวนาน เราออกไปเพื่อจะจบสถานเดียวครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับพี่น้องว่าการชุมนุมอาจจะเกิดขึ้น ในต่างจังหวัด แต่เป็นการซักซ้อมการขับเคลื่อน เราไม่ได้ชุมนุมยืดเยื้อยาวนาน ไม่ได้ชุมนุมในการต่อสู้กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว กันนานพอสมควร บทเรียนปี 53 บทเรียนราชมังคลา มีอยู่เต็มกันทั้งหมด ผมเรียนกับพี่น้องว่า บทเรียนอธิบายความว่า เราจะไม่เดินตามรอยซ้ำเพราะถ้าเดินอย่างนั้นไม่ใช่คนเสื้อแดง คนเสื้อแดงมีความคิดมีสมองและต้องการจะชนะไม่แพ้คนชั่วอย่างสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องสื่อสารกันในวันนี้ มันเหมือนสิ่งที่ไปแทงขั้วหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นสุเทพ ข้างๆสุเทพ ข้างหลังสุเทพ วันนี้มันได้ยินความรู้สึกของพี่น้อง คนเสื้อแดงทั้งแผ่นดิน ว่าเขามีความเจ็บปวดและมีความรู้สึกเหมือนกันทั้งประเทศคือไม่มีใครทนไอ้พวกนี้ต่อไปอีกแล้ว เพียงแต่ว่าการประชุมนั้น เพราะเราต้องการจัดระบบการต่อสู้ เขามีกองกำลัง มีกลไกเครือข่ายต่างๆคนเสื้อแดงมีหัวใจ เวลานี้รัฐบาลนี้ก็เป็นของเรา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกกระทำ มีนายทหารแตงโมข้าราชการประชาธิปไตย และประชาชนที่มากกว่าฝ่ายอมาตยาธิปไตย สรุปความก็คือว่า คนที่โค่นล้มรัฐบาลเวลานี้ ก็คือคนกลุ่มเดียว ที่อยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร 19 กันยายนปี 49 และเป็นคนกลุ่มเดียว ที่ร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณในการฆ่าคนเสื้อแดงปี 2553 ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยครับพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้น การต่อสู้ครั้งนี้จึงมีความจำเป็น และมีความสำคัญ และหนักกว่าเหตุการณ์ใดๆที่เราต่อสู้ที่ผ่านมา ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า จงกลับไปพูดคุยกัน เพื่อการเตรียมพร้อม ในทุกๆด้าน เรามีความเชื่อมั่นกันว่าที่พี่น้องได้แลกเปลี่ยนกันในวันนี้ เราจะได้สดับตับฟัง และเราต้องเตรียมตัว และพี่น้องรอฟังสัญญาณ การแถลงข่าวของนปช. ทุกเวลาบ่ายโมงที่จะนัดหมายกับท่านทั้งหลาย เอากันเป็นว่า เราต่างรู้กันอยู่ในหัวใจ กันครบถ้วน วันนี้ท่านทั้งหลาย มีความทุ่มเท มีความกระตือรือร้นที่จะนำเสนอในการต่อสู้ พวกผมได้แลเห็นหัวใจของพี่น้อง และบอกว่า ต้องขอบคุณพี่น้องว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นหัวใจของคนเสื้อแดงยังมั่นคงหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลง มีการประเมินกันว่า กำลังของคนเสื้อแดงนั้น ได้อ่อนแรงลง วันนี้ได้แสดงอย่างประจักษ์ชัดว่า นอกจากไม่อ่อนลงแล้วยังจะแข็งแรงขึ้นมากกว่าปี 2553 ผมจะชวนท่านอาจารย์ธิดา ได้มาสรุปส่ง ให้พี่น้องได้เดินทางกลับบ้าน เป็นภารกิจส่งท้ายกัน และพวกเราทุกคนก็ ลุกขึ้นออกมายืนข้างหน้าร่วม กันนะครับในการที่จะส่งพี่น้องร่วมรับฟังภารกิจกัน พบกับประธานนปช.